สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นนาคอสจากที่ห่างหายนาคอสก็เป็นนานนะครับวันนี้เรามาหยิบนาคอสให้ท่านผู้ชมดูแล้วอย่างที่บอกนะครับนาคอสผมจะเล่นเป็น ID นี้นั่นเองนะครับเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับวันนี้นะครับเรามาเล่นเป็นนาครอส สายยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมก็คือสายแต่ก่อนแต่เก่าแต่แก่เลยนะฮะก็คือลองกินูสฟอสเคป ทอยนะครับแล้วก็ก่อเกิดนะฮะสายนี้เลยนะฮะ ถ้าดึกดำบรรพ์กว่านี้ก็คือนาคอสสายขวานแล้วนะครับผมตอนนี้เราเล่นโซลิเวอร์ดีกว่านะฮะจะได้ ดีนะฮะมาลุยกันเลย ฟาร์มไปวันนี้มาเล่นเป็น skin นาคอสใหม่ด้วยได้โปรไฟล์มาแล้วได้เอฟเฟกต์ข้ามแล้วนะ เชื่อทุกคนได้กันแล้ว ถ้าใครไม่ได้ก็ ไปเล่นโหมด โหมดใหม่อ่ะโหมดอะไรสักอย่างอ่ะนั่นแหละมันจะได้อยู่นะฮะ โอเค มา เปิดแสงจอนิดหน่อย โซลิเวอร์รองเท้ากันซีซีลองกินูตนะฮะแค่นี้ก็เลยบอกเลยว่าโหด อุ้ยด้านล่างอีชาวเลนตายไม่ตายวะ อีชาวเลน จะเจออะไรแปลกๆนะครับแรงนี้อยู่ที่คอมมานเดอร์นะฮะไอดีนี้นะครับ เอาห้าวห้าวห้าว โอเค ต่อรองเท้านี่เนาะตามสูตร รีบขึ้นรองเท้านะฮะ มาดูกันว่าสายเก่าสายดึกดำบรรพ์เนี่ยมันยังจะเล่นได้อย่างไรสำหรับนาคอสนะ ฟอสเคป เล่นแม่งเลยอันแน่ ไม่มาเนี่ยตายเนี่ย ตายเนี่ยตายตายหนึ่ง ตายสอง ตีไม่ถึงงั้นสอง หลบตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงโอ้ บังไม่ได้บังให้มันด้วยแล้วมันไหลต่อเหี้ย ลำไม่หน่อยได้ปะสักหน่อยนึง โอเคได้อยู่ ว่าจะเทสวนเลยเมื่อกี้ นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาเดี๋ยวเราออกโซลีเวอร์ก่อนเลยช็อตนี้ คุยด้านล่าง solo queue เอาเฮ้ยตายด้วย ตาม โหเข้ามังกรไปว่ะแบบรวดเร็วว่ะนี่ตัวเลนไอตัวนี้มันเดินเกม ไอตัวเลนตัวนี้มันเดินเกมว่ะเย้เคย เราไม่ได้เล่นนาคอสแบบไม่ออกรองเท้ามานานแล้วตอนนี้เรามาออกรองเท้ากันบ้าง มาดูว่าจะเล่นง่ายแค่ไหน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียงตีป๊อปแป๊ะดีวะ ฟันไปฟันไป ตี ไปด้านบนลำ นี้เราเอา dark ฟรี ไป dark ได้ dark เอา dark ดีกว่า ด้านล่าง3ตัว แต่เราตี dark แบบชิวๆด้านล่างเหมือนจะโดนหมดเรียบร้อย แล้วเราก็ ulti สวนเข้าไปปุ๊บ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 โอ้โห มันจะ ulti ใส่เราจนได้ ตายว่ะเดี๋ยวเป็นไรได้มา1ตัวนะฮะโอเคมาใหม่มาใหม่มาใหม่ตัวเรนมันเริ่มรวยว่ะรองเท้าเจาะเวทด้วยว่ะเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาราว เหมือนเราจะต้องขึ้นทอยก่อนฟอสเคปนะฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มา
super creep
ต่อไปออกไปลองกินโน้ต
ออกไป
ลองกินโน้ตครับลองกินโน้ต ได้อยู่ได้อยู่ ไปลุยเลยลุยเลย ข้างบนเหมือนเขาจะเล่นกันแล้วเราไปกันเลยดีกว่าฮะช็อตนี้มันจะมีให้โนเนียอุ้ยลัมเบอร์ เก็บงานให้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปาดให้ เออสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตายดิไอ้เหี้ยมันโอ้โหตายยากจังวะตอนนี้ตังคือ ไม่ได้ห่างจากตูเลนมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พอไหว พอไปวัดไปวาได้ เสียดายเมื่อกี้ตีทีรีไม่ตาย damage เบาจึ๋งเลย <laughs> damage เบาจัด อุ้ยซาลอด ซาลอดมันจะเล่น ซาลอดจะเล่นคุณยังไงเก็บงานแม่งเฮ้ยตูเลนมาอีก โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวอ่ะตูเลน มันเอาหนัก
ป้อมเลน Dark ของเรา
ด้านล่างกันไม่ได้นะเราจะเจอทูเลนเบลส
An enemy has been defeated.
ด้านบนได้มาอยู่สวย น่าจะต้องขึ้นทอยก่อนขึ้นฟอยเขียวซะแล้วเรา งั้นเราจะโดนเบิร์ตตายนะฮะ หรือว่าเราแบบตามสายเลยฟอสเคปเอ้ยฟอสเคปไปเลยไปกลัว เดี๋ยวเราค่อยออกทอยต่อจากฟอสเคปวันนี้เรามาตามสายนะฮะ ที่เราเซตไว้เราจะมาลองเล่นดูว่าไหวไหม จะฝืนๆหน่อย จะฝืนๆหน่อยแต่ได้อยู่ <laughs> มาต่อไปฟอสเคปครับผม นะครับ เฮ้ยทุเรนอยู่นี่ เฮ้ยโดนด้วยนัดหนึ่ง เกสแต็กเก่งอะเนี่ย เอาเรื่องเรานั่นไปกลางละโอเค รอดักบางตัวเฮ้ยเล่นแล้วว่ะ มีตัวว้าไปนะมีตัวว้าไปตรงกลาง
An ally has been defeated.
เหี้ยตาย เหี้ยมันไปรวมกลางกันหมดเลยดูดิ
Ultimate.
เหี้ยมากันเยอะจัดมา ตายอยู่เฮ้ยเมื่อกี้ไปปาดลมมาดีใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โอเค มา ลุยเจอทูเลนแรงเบอร์ เมื่อกี้มันปาดลมโชนเมื่อกี้นาครอสผมไม่งั้นนะไม่ตาย เราจะต้องการเลนบน ทีนี้ 2-1 ไหวหรือเปล่าไม่รู้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โหไม่น่าไหวเอ้ย ที่เป็นสายเก่าไหวอยู่เฮ้ยปิดได้ปะปิดได้ปะ โหปิดไม่ทัน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เนี่ยมันว้าอยู่ตรงนี้ โอเคตายอยู่ เฮ้ยแรง เฮียหลวงปู่แม่งว้าตรงนี้พอดีแม่งเกือบแล้วเกือบได้แล้ว ว่าเส้นนี้มันเบาไปไม่เหมาะกับนาครอสเลย นะ นี่ได้พอเขตมาต่อไปออกทอยแล้วของดี ของดีคือทรอย อ้าวโดดมาเจอผม นี่ไงผมตีธรรมดาเลยผมตีธรรมดาเลย ผมจะรอมันแดดแล้วผมค่อยแดดตาม ไงป้อมแตกแล้วกันทำไม ตีสโลสโล ตี ไปครับ นี่มีสโลแล้วมันเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ นี่เอฟเฟกต์ฟอสเคป เอฟเฟกต์ฟอสเคป max เลือดเราก็จะเยอะขึ้น damage เราก็พอมีอย่างนี้ไหวชิล มาครับได้ทอยแล้ว เฮ้ยผิด <laughs> หลอนนึกว่า skill 1กับ skill 2อีกนิดป่า slow นั่นแหละครับ นี่แหละครับพลังฟอสเคป ป่า slow ครับ นั่นแหละเรียบร้อยโดนหนีโดน โหแดงด้วย slow หนัก เหมือนเพื่อนเล่นแล้วเราต้องเล่นตาม แล้วเลยลำอุ้ย
Your team has destroyed a tower.
ป่า slow นี่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ มันมากันกลางแน่นอน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย รอด <laughs> What the fuck เมื่อกี้รอดได้ไง งงเลยถ้าผมไม่ฆ่าทุเรียนเมื่อกี้คือแบบ ตายนะเมื่อกี้มันกำลังยิง Thunderburst ใส่ผมเลย โอ้ระดับมือไว
Team has destroyed a tower.
พลังทอยพลัง ไต่ดึกดำบรรพ์ นะครับก็เกิด มาฮะมาฮะเอ้ย ตี ไงสโลไปหน่อย โดนดึงสโล ยกเคลียร์ไวจัดเลยเอา dark เลยเอา dark จบแม่งเฮ้ยทุเรียนมันจะเล่น ทุเรียนมันจะเล่น นะครับเดี๋ยวเราเอา dark ถ้าเราได้ก่อเกิดแล้วเราน่าจะ ผีผลามได้อยู่ ปั๊บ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  สวยครับ นี่คูลดาวน์แล้วก็ 40% แล้วนะทั้งที่เราไม่มี buff ฟ้า เพราะเรามีทั้งทอยแล้วก็ฟัดเคป เฮ้ยตรงนั้นโดนไหมเนี่ยเฮ้ยไม่โดนว่ะ
Has been defeated.
นี่ไหวชิวเปล่า ก็ปล่อยเพื่อนนวลไป นี่ตายไหมสวยทุเรนตายโอเค ตายหมดทีมอุ้ยอีกนี้มันเอา ถ้าเล่นเซตนี้มันฆ่าคาบ้าไม่ค่อยได้นะฮะ เนี่ยมันฆ่าคาบ้าไม่ค่อยได้นะมันจะแบบ damage ไม่ได้พอขนาดนั้น แต่ถ้าแบบเล่นเป็นสายป่วนเอาไหวอยู่ก็เข้าออก ใครลำแหลมมาเดิน ลำแหลมมาอีกนิดนึง ลึกกว่านี้ไม่ได้เหรอน้อง พวกนี้มันยิงกันดีว่ะ อย่างนี้ก็ป้อมแตกดิยืนดีหรอ ยืนดีหรอยืนดีอุ้ยอุ้ย slow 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 ช็อตนี้เล่นยังไง ช็อตนี้เล่นยังไง คลิป ก็เกิดมาละ เฮ้ยไม่นะอ้าวเรียบร้อย <laughs> มีคนโยนครับมีคนโยนมีคนโยน2018 <laughs> มีคนโยน2018มาฮะของเราเต็มนะฮะสายดึกดำบรรพ์เรา เฮ้ย ตามแม่ง ป่าสโล เฮ้ยโหเอาจริงดิ เออแลกได้อยู่เว้ย โอเคฮะเรามาแล้วฮะตอนนี้จะรอเคียวคูลดาว อีกชิ้นหนึ่งเราน่าจะออกเป็น จะออกดับแดงมานะฮะ แต่ว่าตังเรายังมีไม่เยอะ โดนไล่วะน่ะอีลิน เฮ้ย ป่าเข้าไป ป่าเข้าไปตีสโล ตีสโล ป่าเข้าไป เล่นสุด หยอก <laughs> เฮ้ยมันโดนล็อก เฮ้ยมันโดน ไม่โดนวะ damage อันน้อยนิดของนาคอสนะฮะ เฮ้ยที่มันไล่ว่ะจัดการดิจัดการดิ
An enemy has been defeated.
ชิบหายแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่น่าได้ dark ด้วยช็อตนี้ โซไหมก่อนรอเพื่อนเกิด ตีไปเอ้ยเกือบ เห็ดปิงพอดีสองเมื่อกี้ เฮ้ยยก ไม่มีอะไร สับเกิดเคียวนะรอสับเกิดเคียวเหมือนเดิม เดี๋ยวเราเกิดเราคุณดาวเสร็จแล้วรอบนี้แหละได้ไฟแน่นอน โซน dark โซน dark เดี๋ยวรอโถมเลยรอโถมเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยปิดได้ไหมนะปิดไหมนะ ปิดได้ไหมปิดได้ไหมเดี๋ยวเคลียร์กลาง อย่างนี้สวยมันอยู่ด้าน3อยู่ด้าน4เอา dark เป้าเอา dark เป้ามาถอยมาเอา dark กัน มานี่เฮ้ยมานี่เรา มานี่ มานี่ Dark Slayer เฮ้ยเพื่อนไม่เอาเหรอได้มาหนึ่งตัวกลัวไม่จบไม่เอา dark กลัวไม่จบ แล้ว damage อันน้อยนี้ของนาคอส แม่น้อยนิดของนาคอสฮะ โอเค dark ละ เพื่อนไม่มาตี dark กับเรา เราตีเอง นี่เดี๋ยวผมจะขายรองเท้าดาบแดงฮะ นี่ตังค์ไม่พอซื้อดาบแดงซะด้วย ได้ดาบแดงแล้ว แต่จะมีตังค์ซื้อเคียวไหม <laughs> ชาลอต ก็มาดิชาลอต เฮ้ยชุบ เฮ้ยเจ็บอยู่นะลัมเบอร์ เฮ้ยอีลินเล่นเลยเหรอ เดี๋ยวเล่นให้ ฮึบฮึบโอ้ ว้าว พวกแกนี่มันเล่นเอาจริงเอาจัง เฮ้ยไหลไปแล้วกำลังไปเฮ้ยบังเฮ้ย บังไม่ได้หรอ เมื่อกี้บังไม่ได้อย่างนั้นหรือ งงเลย ฮึบ อุ้ยตายเอา <laughs> ป่าตายเลย เฮ้ยทีนี้จะตาย ตีบ้านแล้วกัน เรียบร้อย สวยครับผมไปได้ดีเกมนี้นาคอสเสด็จบัน <laughs> มาว่ะมาว่ะได้ว่ะได้ว่ะเอาตึงเลยนะเอาตึงเลยนะ เฮ้ยเอาแล้วผมได้คะแนน2ได้ไง อ้าว อีลินเหรอ อีลินมันไม่ค่อยตายไงประเด็น damage มันเยอะด้วย <laughs> ไอสายนี้ damage ไม่เยอะ <laughs> โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย